โอเคต่อเลย
หน้าไม่เรียบเนียนไม่ใสใช้มาเยอะไม่หายใช้ตัวนี้จะมีผลข้างเคียงกับคนที่เคยผ่านการใช้ครีมรักษาฝ้ามาเยอะไหมคะ
ค่ะ คนที่ใช้ครีมรักษาฝ้า คนที่เป็นฝ้าเนี่ย พี่นุ้บอกเลยว่าจะใช้มาเยอะมาก คุณใช้เกิน สิบยี่สิบ แบรนด์แน่นอนนะคะ ผลข้างเคียงของมันคือทำให้ผิวบาง ทำให้ผิวแพ้ง่ายนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ สามารถใช้ได้เลย ไม่สาม ไม่ทำให้ผิวบาง แล้วก็แพ้ง่ายนะคะ อย่างนวัตกรรมในยุคเก่าๆเนี่ย เราแบบผ่านมาเยอะเนาะ พี่นุ้ก็อายุ สี่สิบสอง นะคะ เคยไปเผลอใช้ครีมที่มีประหลอดมีสเตียรอยด์ด้วย เพราะว่าเมื่อก่อนตอนเป็นเด็กอะตอนอยู่ อ่า ม.ปลาย ตอนอยู่มหาลัยอะค่ะ ไม่รู้เรื่องไง สมัยก่อนมันไม่ได้มีแบบงานวิจัย ไม่ได้มีอะไรอย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ได้มารู้จักว่าของ ของที่มันแบบปลอดภัยของที่มันดีมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย เห็นเพื่อนใช้แล้วหน้าใสอย่างเงี้ย ก็ใช้ตามเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำให้ตอนนั้นหน้าพี่นุ้ยบางมาก แล้วพี่นุ้ยก็ใช้ครีมรักษาฝ้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ พอมาใช้ตัวนี้นะคะ ก็ใช้ได้ดีนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ทำให้หน้าบางอะไร ทำให้หน้าผิวหน้าแข็งแรงขึ้นด้วยซ้ำนะคะ